จารึกครับ
อืม
อักษรปรวะภาษาสันสกฤตอ่านว่าพุทธยคีรีครับ
ครับ
โดยมีความหมายว่าภูเขาแห่งดอกไม้ครับ
อืม
จะเป็นการนำชื่อนี้เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อพระใหญ่แกะสลักที่วัดเขาทำเทียมนะครับ
ต้องเลยฮะ อืม
เป็นชื่อพระพุทธยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ครับ
วัดเขาทำเทียม
ใช่ครับ
อืมที่เป็นแกะสลักบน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 ภูเขาอะนะครับ
ใช่ครับ เคยเยี่ยมชมยังครับ
เคยไปมาแล้วครับไปมาแล้วครับ
อ๋อ
จากนั้นเป็น
นี่ก็
ผังเมืองร่วมสมัยทวารวดีครับ
อ๋อมีนครปฐมด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับนครปฐมแล้วก็คูบัวที่ราชบุรีครับ
อ๋อ ฮะฮะ อ๋อหมายถึงว่าจากอาณาจักรตรงอู่ทองเนี่ยก็จะมีไปถึงนครปฐมแล้วก็ไปที่ เมืองคูบัวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มีกระจายอยู่ตามทั่วประเทศไทยครับ
อ๋อฮะฮะ
อันนี้ให้ยกตัวอย่างมา
ครับอืม
แต่ประมาณทางด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นผังเมืองโบราณอู่ทองครับแต่จะเป็นผังเมืองในปัจจุบัน
อืมฮะ
แต่จะแนะนำผังเมืองคร่าวๆนะครับตรงนี้คือที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ครับจะอยู่ในพื้นที่ของเมืองโบราณอู่ทองครับที่มีคูน้ำล้อมรอบ
อืมฮะฮะฮะ
ซึ่งลักษณะผังเมืองก็จะเหมือนกับที่ได้ดูชมเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวนะตรงนี้เราอยู่ตรงไหนนะฮะ
ตรงนี้เราอยู่จุดนี้ครับที่เลเซอร์ชี้เลย
อ๋อที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะนะฮะ
ใช่
อ๋ออ๋อมีมีคูน้ำล้อมรอบอะฮะ
ใช่ครับก็ลักษณะจะคล้ายกับเมืองนครปฐมกับคูบัวเลย
เอ๊ะแต่แต่แต่ถ้าคูน้ำจริงแล้วทุกวันนี้เป็นอะไรคือเป็นคลองป่ะฮะ
ทุกวันนี้ก็เป็นคูน้ำเหมือนเดิมครับแต่มีการทำให้ดีขึ้น
อ๋อเหรอฮะอื
ใช่
ม
อันนี้คือแผนที่ปัจจุบันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเราเราเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่
ตรงนี้เมื่อกี้ขับรถมาจากทางไหนทางทางโน้นเหรอฮะที่เข้ามา ที่ว่ามาจากเส้นอะไรมามาลัยแมน
อนาเมนทางนี้ครับ
อ๋อมาลัยแมนทางนี้
ไอ้ที่ว่าเขาเขาแบบไปเล่นเล่นน้ำสงกรานต์นะเขาอยู่ตรงไหนที่ว่า
มาลัยแมนอ๋อตรงนี้แยกอ๋อที่ว่าเป็นเป็นอันนั้นโอเค
อ่าอ่าคลองตาบล็อกอ่ะ คลองตาบล็อกนี่อยู่ตรงไหน
ของตะบอกอยู่เมืองกาญจนบุรีครับ
อ๋อไม่ได้อยู่นี่
อ๋อ อันอันนี้ที่ว่าหอ
หอนาฬิกา
หอนาฬิกาอ๋อครับ
อ๋ออันนี้คือของ U-Thong อ่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อคนละที่กันเลย
หอนาฬิกาตรงนี้ครับไป
อ๋อที่ที่ที่เป็นอันนี้ที่เรามองเห็นเป็นเป็นเป็นคูน้ำข้างๆเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ผ่านเข้ามา
อ๋อแล้วก็อันนี้ก็มาตรงนี้ต่อแล้วฮะ
ใช่
ไปต่อข้ามไปด้านโน้นอ๋อแล้ววิ่งวน
เห็นขนาดกันนี่คือแม่น้ำจระเข้สามพัน
อ๋อตรงนั้นเป็นอันนั้นเป็นโลโลตัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้
อ๋อโลตัสอ๋อที่ว่าหักหักโค้งอ๋อนี่อ๋อเป็นเมืองอืม
นี่คือแผนที่ปัจจุบันเลย
ครับครับ
อืมปัจจุบัน
อันนี้จะเป็น
อันนี้เมืองโบราณอู่ทอง
ด้านให้เป็นวัดเขาคำเทียมวัด
อ่า ที่ที่ว่ามีป้ายเขียนว่า
เมืองวัดอู่ทอง
อ่าอ่าเมืองโบราณอู่ทองอืม
แต่นี้ตอนนี้ได้ไม่เห็นได้อยู่ประมาณโซนนี้
ครับครับครับอืม
ส่วนด้านนั้นจะเป็นวัดเขาพระที่สมเด็จชยารามครับ
ครับครับอืม
เดี๋ยวจะมีเป็นวิดีโอให้รับชมครับ
อืม
สถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก หรือประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว เคยเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ของเมืองโบราณอู่ทอง หนึ่งในเมืองทวารวดีที่สำคัญที่สุด และสันนิษฐานว่าเป็นศูนย์กลางแห่งแรกของวัฒนธรรมดังกล่าว เมืองโบราณอู่ทองตั้งอยู่บนที่ราบเชิงเขาริมฝั่งแม่น้ำจระเข้สามพัน มีลักษณะผังเมืองเป็นรูปวงรี กว้างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยคูน้ำคันดิน อันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี ทิศตะวันตกของเมืองมีเขาหลายลูกสลับซับซ้อนที่เปรียบเสมือนเป็นปราการธรรมชาติ ส่วนด้านตะวันออกของคูเมือง สันนิษฐานว่ามีป้อมปราการที่ก่อด้วยศิลาแลง ทิศตะวันออกของเมืองมีแม่น้ำจระเข้สามพันไหลผ่าน นอกจากชาวเมืองจะใช้ประโยชน์ด้านการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมแล้ว แม่น้ำจระเข้สามพันยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมเมืองโบราณอู่ทองเข้ากับเส้นทางการค้าทางทะเลในสมัยนั้น โดยไหลลงสู่แม่น้ำสุพรรณบุรีหรือแม่น้ำท่าจีน ซึ่งสามารถเดินทางออกทะเลที่อ่าวไทยได้ ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองโบราณอู่ทองเป็นศูนย์กลางการค้า ที่สามารถเชื่อมระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออกเป็นเวลานานหลายร้อยปี
โอเคครับเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับโบราณสถานและโบราณวัตถุในเมืองอู่ทองครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับ
บริเวณเมืองโบราณอู่ทอง ปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยและการฝังศพมาตั้งแต่ก่อนสมัยทวารวดี ที่แหล่งโบราณคดีเนินพลับพลากำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีมาแล้ว และยังพบร่องรอยการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมาจนถึงในสมัยทวารวดี นอกจากเมืองโบราณอู่ทองมีทำเลที่ตั้งเหมาะสมนำไปสู่การเป็นเมืองท่าหรือสถานีทางการค้าที่สำคัญแล้ว ยังมีความโดดเด่นในฐานะเมืองโบราณยุคแรกที่รับศาสนาและความเชื่อจากประเทศอินเดีย ปรากฏหลักฐานโบราณสถานและโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาจำนวนมาก ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบห้า หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว โบราณสถานเนื่องในศาสนาพุทธ ปรากฏหลักฐานทั้งภายในและภายนอกของคูเมืองโบราณอู่ทอง จากการดำเนินงานทางโบราณคดี พบโบราณวัตถุศิลปะทวารวดีที่สำคัญ เช่น ธรรมจักรพร้อมเสาและแท่นฐานรองรับ พระพุทธรูปสำริด พระพิมพ์ ประติมากรรมดินเผาและปูนปั้นรูปแบบต่างๆ บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในเมืองโบราณอู่ทองเวลานั้นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังพบหลักฐานของกลุ่มโบราณสถานเนื่องในศาสนาพุทธบนเขารางกะปิและเขาทำเทียม ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง เรียกว่ากลุ่มโบราณสถานพุหางนาค พบโบราณวัตถุสำคัญ คือพระพิมพ์ดินเผามีจารึก สันนิษฐานว่าเทือกเขาแห่งนี้มีฐานะเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ถัดออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง ปรากฏกลุ่มโบราณสถานกระจายตัวอยู่บริเวณเขาคอก เรียกว่ากลุ่มโบราณสถานคอกช้างดิน สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาสนสถาน เนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย และเป็นที่อยู่อาศัยของพราหมณ์ผู้ดูแลศาสนสถาน พบโบราณวัตถุสำคัญ คือ เหรียญเงินมีจารึกศรีทวารวตีสวรปุญญะ ศิวลึง และมุขลึง นอกจากหลักฐานสมัยทวารวดีแล้ว ยังพบหลักฐานโบราณสถานและโบราณวัตถุสมัยอยุธยา บนยอดเขาทำเทียม บนเขาพระ และที่เจดีย์หมายเลขหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่นอกคูเมืองโบราณอู่ทอง แสดงถึงการเข้ามาใช้พื้นที่ของผู้คนยุคหลังจากสมัยทวารวดี
โอเคครับต่อไปจะพาทุกท่านไปชมธรรมจักรอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีครับ
อืม
ที่เห็นว่ามีสองสีเนี่ยส่วนสีดำคือส่วนที่ขุดค้นพบครับ
อ่าส่วนสีขาว
ส่วนสีขาวคือส่วนที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
อ๋อ
เนื่องจากมีการอาจจะ พังทลายลงไปตามกาลเวลา
อ๋อแต่แต่สีดำนี่คือพัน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 เป็นพันปีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพันสี่ร้อยปี
อ๋อ
เจดีย์หมายเลขต่างๆครับเชิญรับชมได้เลยครับ
อ๋อครับครับ
สงสัยโบราณวัตถุที่ไหนสามารถสอบถามได้เลยครับ
อืม โอ้อันนี้ อันนี้พันกว่าปีนั่นเลยนะฮะ
อ่าครับ
พันกว่าปีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่พันกว่าปี
อ่า
พันกว่าปีเลย
อืมใช่ใช่ใช่ แล้วเวลาเขาจะรู้ได้ไงครับว่าเก่าขนาดหรือว่าพิสูจน์จากจากตัวตัวหินหรืออะไรที่เกิดใช่ไหมครับ
ส่วนมากเขาจะมีวิธีแบบพิสูจน์ทางโบราณคดีจะมีทั้งแบบเปรียบเทียบกับเอกสารว่ามันตรงกับช่วงเวลาใดแต่ส่วนมากที่ใช้กันแบบถ้าของโบราณเขาจะใช้พวกคาร์บอนตรวจเช็คคาร์บอนกันนะ
อืม อื ม
กรมศิลป์เขาก็มีวิธีการครับผมก็ไม่ทราบละเอียดครับ
อ่า
อืม
อืมอย่างตอนนี้ที่มีข่าวเรื่องของพระพุทธรูปที่ว่าในแม่น้ำโขงอะ
อ๋อใช่ที่เพิ่งขุดพบ
ขึ้นมาที่ว่าอายุเป็นเป็นพันปีเหมือนกันหรืออะไรทุกอย่าง
ส่วนพวกนี้ก็เป็นอิฐครับส่วนมากจะเป็นอิฐสมัยทวารวดีครับส่วนทั้งหมดจะเป็นอิฐสมัยอยุธยา
อ๋ออันเนี้ยเหรอฮะ
ใช่
อ๋อแต่อันนี้แสดงว่านี่เก่ากว่าเลยนะฮะ
ใช่ข้างล่างเก่ากว่า
อ๋ออิฐ
อยู่เจอในที่เดียวกันแต่คนละไทม์ไลน์
อืม
ในช่วงเวลา
ครับ อันนี้เป็นเป็น
อ๋อนี่นั่งเดียวกันใช่ไหมคะ
ยอด เจดีย์
ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกยอดเจดีย์หมดเลยครับ
ครับอืม อันนี้ก็
เป็นทำจากศิลาแลง
ยอดเจดีย์ก็อายุ โอ้ พันกว่าปีเหมือนกันเลยนะ โอ้โห เก่าๆนะ อันนี้แสดงว่าก่อนอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมฮะก่อนอยุธยา
ใช่ก่อนสุโขทัยก่อนอยุธยาเลยครับ
อืม
เป็นยุคประวัติศาสตร์แรกๆของไทยครับ
อืม ครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเป็นปั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นแบบจำลองครับ
แบบจำลอง
ทำมาจากกับเสานี่แบบของจำลองครับส่วนที่เหลือของจริงหมดทั้งยอดเจดีย์ทั้งของจริงนะ
อ๋ออันนี้ของจริงเหรอฮะ
แต่อันนี้จำลองครับทั้งธรรมจักรกับเสานี้ของจำลองครับส่วนที่เหลือของจริงหมดเลยครับ
อ๋อที่ที่เห็นสีดำๆเนี่ยของจริง
ใช่ เป็นยอดเจดีย์ทำจากศิลาแลง
อ๋อฮะฮะฮะ นี่ฮะวิถีชาวบ้าน คือเป็นวิถีชาวบ้านสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนจะเป็นอาณาจักรเราก็อยู่กันเป็นชุมชนมาก่อนนะ
ครับ อ๋อนี่เป็นวิถีชาวชน อ๋อ อืม อันนี้ก็
อันนี้จากโบราณสถานผู้หานาคครับ
อืม
โดยที่เราไปดูค้นพบเจอเราจะเจอเป็นไหทั้งหมดสามไหครับโดยทุกไหจะบรรจุพระอยู่ข้างในครับมีพระบรรจุ
อืมที่ว่าพระเก่าๆอะไรเนี่ยฮะ
ใช่
ที่ว่าเขาไอ้อะไรที่ว่าเขาไปไอ้ที่ว่ามีแบบพวกตามพระคงพระเครื่องอะไรวะฮะพระกุอะไรเงี้ยมา
ครับ ครับ
อันนี้พันกว่าปีนะฮะ อันนี้เรียกชื่อบ้านอะไรนะครับหนึ่งสองสามสี่นี่เรียกว่าพระอะไร
อันนี้ไม่มีชื่อส่วนมากอันนี้เป็นพระแบบมาจากแม่พิมพ์เดียวกันเหมือนเป็นรุ่นจะผลิตจำนวนมากอันเนี้ย
อืม ที่ว่าหมายถึงว่าตอนที่ขุดเจอนะครับ
ครับ
ที่ว่าเจอเนี่ยเจอเยอะนะฮะ
เจอ เจอประมาณร้อยกว่าองค์ครับ
อืมแต่ก็เก็บเอาไว้รักษาครับ
เก็บไว้ ครับ
อืมเก่าอะ เนี่ยใช่ไหมครับที่ว่าเจอเนี่ย
อันนี้ก็แบบจำลองกำลังเจอธรรมจักรกับเสาอยู่
อ๋อฮะฮะ
ของจริงอยู่ที่อาคารหนึ่งครับตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่
อืมอ๋อคันนี้อันนี้ก็คือเป็นแบบจำลอง
แบบจำลอง
ครับแต่อันนี้ของจริงใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ของจริงครับ
อ๋อของจริงที่อยู่ในตู้
ส่วนมากของจำลองในห้องนี้จะเป็นแค่ส่วนมากจะมีแค่ธรรมจักรครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็ของจริงนะฮะ
อันนี้จาก
เจอ
ตัวสถานคอกช้างบินครับโดยของทั้งหมดเป็นของที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูหมดเลยครับ
อืม ครับ อ๋อ อืม ฮะ อันนี้ก็หมดเลยใช่ไหมฮะ อืม อ๋อมีอันนี้อ๋อมาตรงนี้ ครับ อันนี้ก็คือเก่าเป็นพันกว่าปีเลยใช่ไหมครับ
พันสองร้อยปีครับ
อ๋อ ครับโอ้โห อืม ครับ อืม อันนี้ก็มูลค่านะครับมหาศาลเลยนะ อืม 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 พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยพันสองร้อยปีโอ้โห เก่า
นี่คือเจดีย์หมายเลขสิบแปด
อืม อืมเก่ามาก
อันนี้คือแบบ ที่มันฐานเพราะมันเหลือแค่นี้ เหลือแค่แทบจะเหลือแค่ฐานเลย ครับ เพราะบางที่มันตัวสถานบางที่แบบเจดีย์บางที่ก็เหลือแค่ฐาน
อืม อืม อันนี้เหมือนพระพุทธรูปหน้าท่านเหมือนจีนๆนะฮะ โอ้โหเก่า ครับ